โน้ตมือหรือ Finger Play บริหารกล้ามเนื้อมือนิ้วมือและสมอง โปรดฟังอีกครั้งครั้งนะครับ ชื่อเรื่องค่อนข้างซับซ้อนนะครับ ผมผมยังต้องฟังและต้องจดไว้งั้นพวกเราตั้งใจฟังถ้าจดด้วยจะเข้าใจช่วยให้เข้าใจง่ายขึ้น การใช้โน้ตมือ โน้ตมือ หรือ Finger Play บริหารกล้ามเนื้อนิ้วมือและสมอง ขอเชิญพบกับคุณอมรินทร์บุญอเนกครับ
อันนี้สตาร์ทไม่ใช่ ประมาณนี้
ใช่ใช่
ท่านผู้บรรยาย เพื่อนสมาชิกร่วมสโมสร และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน เทคโนโลยีมีคุณอนันต์ แต่อาจมีโทษมหันต์เช่นเดียวกัน ในปัจจุบันนี้เราเถียงไม่ได้เลยว่าทุกคนทุกท่านได้หยิบจับใช้เครื่องมือเทคโนโลยีในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือ ไม่ว่าจะเป็นแท็บเล็ต หรือแม้แต่จอคอมพิวเตอร์ที่เราใช้งาน ถ้าหากว่าเราใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีเหล่านี้ อยู่เป็นประจำและเป็นเวลานานติดต่อกัน ภาระสิ่งที่เกิดขึ้น ภาพที่เกิดขึ้นที่เรามองก็อาจจะส่งผลต่อสายตาของเรา หรือพฤติกรรมนั้นอาจจะเรียกว่าพฤติกรรมการติดจอ ดังนั้นเพื่อมิให้พฤติกรรมเหล่านี้ส่งผลต่อสุขภาพของเรา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสายตา ไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อไหล่แขน นิ้วมือ ที่ส่งผลกับสุขภาพของบุคคล และก็ผู้คน ซึ่งเรียกว่าอาการออฟฟิศซินโดรมในปัจจุบัน หรือแม้แต่อาการของโรคที่เกิดจากการขาดสารอาหาร เพราะว่านั่งอยู่กับโต๊ะนานๆ การเกิดโรคอ้วน การส่งผลต่อสุขภาพจิต หรือแม้แต่การมีปฏิสัมพันธ์ต่อผู้คนในสังคม ดังนั้นเราต้องการที่จะลดพฤติกรรมเหล่านี้เพื่อสุขภาพที่ดีของพวกเราทุกๆท่าน ควรจะปรับลดพฤติกรรมการใช้เทคโนโลยีให้น้อยลงให้เหมาะสม และมีวิธีการค่ะ ที่เกิดขึ้นจากการใช้นิ้วมือในการใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีเหล่านี้ วิธีการนั้นสามารถที่จะผ่อนคลายอิริยาบถ ผ่อนคลายความรู้สึกตึงเครียดจากการทำงาน หรือแม้แต่ส่งเสริมกิจกรรมให้พวกเรามีส่วนร่วมกับสังคมได้ กับเพื่อนร่วมงานได้ วิธีการนี้เราจะใช้ผ่านวิธีการที่เรียกว่าการใช้โน้ตมือหรือ finger play ซึ่งเราจะออกเสียงดนตรีผ่านท่าต่างๆ จำนวน แปด ท่า จำนวนโน้ต แปด ตัว คุ้นชินนะคะสำหรับคำว่าโน้ตเพลง เราเริ่มที่เสียงโด เร โด เร มี ฟา ซอน ลา ที โด สังเกตสักนิดว่ามือของท่านค่อยๆเลื่อนระดับขึ้นแบบไม่รู้ตัว ด้วยว่าเรามีการเคลื่อนไหว แล้วจิตของเราก็สั่งการให้เกิดความคุ้นชิน ถ้าเราใส่เสียงดนตรีเข้าไป โด เร มี ฟา ซอน ลา ที โด แล้วเราลองย้อนกลับ โด ที ลา ซอน ฟา มี เร โด มือของเราก็จะค่อยๆเลื่อนต่ำลงด้วย เช่นเดียวกับเสียงระดับเสียงที่เพิ่มขึ้นและลดลง จะเห็นได้ว่าบางครั้งเมื่อเราทำงาน เมื่อเราใช้สายตามอง แล้วก็ใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เราลืมคิดไปว่าสิ่งเหล่านี้ส่งผลเสียต่อสุขภาพร่างกายของเรา ดังนั้นเพื่อลดความเสี่ยงต่อสุขภาพที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นสุขภาพกายสุขภาพจิต หรือแม้แต่การขาดการสื่อสารสัมพันธ์กับบุคคลที่อยู่รอบตัวเรา สังคมรอบข้างของเรา เราควรที่จะต้องลองหาวิธีการทั้งลดพฤติกรรมการใช้เทคโนโลยีและกลับมาดูแลสุขภาพของเรา เราอาจจะคุ้นชินกับการออกกำลังกายออกแรงหนักๆ แต่ว่าปัจจุบันนี้โลกปัจจุบันเปลี่ยนไปแล้ว เราใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับเทคโนโลยี ผลเสียที่เกิดขึ้นกับร่างกายของเรา เกิดขึ้นที่ปลายนิ้ว เกิดขึ้นที่นิ้วมือ เกิดขึ้นที่ข้อต่อต่างๆของร่างกาย เพื่อแก้ปัญหาเหล่านี้ ลองเลือกใช้วิธีการของ Finger Play หรือโน้ตมือ เพื่อ